สวัสดีครับ พบกับผม Khun Nammon ในเกม Warframe วันนี้ผมก็จะมา <coughs> ทำคลิปล่า อาวุธอีกแล้ว เราทำคลิปล่าอาวุธไปสองคลิปแล้วใช่ไหมคือคลิปล่าอาวุธ KUVA กับอาวุธ Coda นะ ซึ่งมันยังเหลืออีกอาวุธหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำก็คืออาวุธ tenet นะจะเป็นอาวุธฝั่งคอปัส ก็วิธีเล่นก็ไม่มีอะไรยากเลยก็คือเราก็แค่เข้าด่านไปแล้วก็ไปที่ไปจิ้มไอตัวที่มัน drop อาวุธของ ของพวก Sister นะอะไรประมาณนี้แต่วิธีของพวกมันจะแต่วิธีของมันจะ มีเงื่อนไขขึ้นมานิดนึงอะไรประมาณนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ซึ่งด่านที่เราจะหาพวกอาวุธ tenet พวกอาวุธ Sister เนี่ยส่วนใหญ่น่าจะมาดาวนี้มั้ง อ่าดาวนี้ดาวอะไรว่าพลูโตแล้วก็เล่นภารกิจจับกลุ่มนะ เงื่อนไขมันจะ เพิ่มขึ้นมาประมาณนิดนึงก็คือเราต้องเข้าไปเล่น ในเออเขาเรียกว่าในถุงมือธานอสอ่ะไอถุงมือสีทองทองอ่ะนะ เราเข้าไปเล่นในถุงมือถุงมือสีทองทองเราเล่นให้จบภารกิจที่แรงอะไรก็ได้แล้วเราก็ออกมาแล้วก็รอสักพักหนึ่งมั้ง
You are here on a capture mission. You must find, capture, and extract our target.
ส่วนอาวุธ นี่ผมก็ไม่ได้สนใจนะว่าจะได้เป็นอะไรอ่ะคือ ขอให้ได้เป็นขอให้ได้ออร่ามาด้วยกันแล้วกันนะ เราหวังว่ามันจะได้ออร่ามาแล้วน้องนะ ขอให้ได้ออร่ามาแล้วกัน โอเค อาวุธอะไรก็ได้ขอให้ได้ออร่า มันจะมีออร่าหนึ่งที่ ของเป็นพวกของของพวก Sister ออร่าออร่าของไฟมั้งออร่านั้นนะสวยอยู่อ่านี่ไงเรา เราเจอถุงมือแล้วแต่เราจะ ยังไม่เล่นนะเราจะเข้าไปจับกลุ่มเจ้าตัวเป้าหมายก่อนแล้ว
Capture target has vital information that we will need to extract.
เราค่อยกลับมาที่
We need our subject brought back alive.
นี่ นั่นไงเป้าหมายอยู่นั่น
Target located. Bring them in.
โอเคเป้าหมายเรียบร้อยเดี๋ยวเราจับกลุ่มเป้าหมายเสร็จปุ๊บเราก็จะย้อนไปที่ถุงมือสีทองนะ
Mission complete. The captive has been escorted to the extraction point.
โอเค capture สำเร็จละ
Well done.
ไม่ใช่ตรงนี้ดิเราต้องกลับไปที่ถุงมือสีทองก่อน ถุงมือธานอส <laughs> คือตัว game ตั้งใจมากเลยใช่ไหมคือจะทำให้เป็นถุงมือสีทอง ถุงมือธานอสนะ โอเคแต่เราต้องเอา ยังเล่นไม่ได้มีศัตรูอยู่ใกล้อะ โอเค เดี๋ยวเราจัดการศัตรูให้หมดก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเล่นในด่าน หมดยังเนี่ยเฮ้ยเขาเล่นได้ยังยังไม่ได้เหรอ โอเค ได้ยัง หมดแล้วนะ โอเค เราต้องเล่นในระในโหมดอันนี้นะ โหมดยากสุดเลย โอเค
Rebirth detected.
ตอนนี้ผมได้เข้าไปใน
Breaker's low. It's already closing.
เขาเรียกว่าไงนะ กันนำวอยใช่ไหม อ่า เราก็ต้องฆ่าเจ้าพวกมอนพวกนี้ด้วยนะ
Equipped. Spectre particle spillover imminent.
โอเคฆ่ามาให้ได้เป้า
Thin the specters and save any Solaris you can.
เป้าของ มันอะคือ เล่น มันกำหนดไว้ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ตัวใช่ไหม เราก็ฆ่าประมาณสัก ยี่สิบแปด ตัวก็ได้ จากนั้นเราก็วิ่งหนีมอนแค่นั้นแหละ โอเค ตอนนี้ฆ่าไปที่ สิบเจ็ด ตัวแล้ว เดี๋ยวฆ่าสักประมาณ ยี่สิบ ตัวก็น่าจะโอเคละ ยี่สิบแปด ตัว ยี่สิบห้า ตัวอะไรประมาณนี้ได้หมด โอเค ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตัวละ จริงๆประมาณ ยี่สิบสาม ตัวมันก็ได้แล้วนะ เราก็แค่รอให้เวลามันหมดแค่นั้น เราก็วิ่งเล่นในด่านสักแป๊บหนึ่ง มันก็จะมี มอนวิเศษเป็นมอนของพวกซิสพวก sister อะไรประมาณนี้ให้ออกให้เราให้เราเขาเรียกว่านะ เรามาจิ้มเพื่อหาอาวุธมันนะ โอเค ตอนนี้ก็ได้ตามเป้าของเราละ สามสิบ ตัว
Origin side particle count has dropped, but not enough.
โอเค ที่เหลือเราก็แค่รอ นี่ไง มันมาแล้วเห็นไหม ตัวจุดสีแดง เอาไม่ใช่นี่หว่า อีกตัวหนึ่ง คนละตัวนะ ไอตัวนี้มันจะเป็นตัว drop เหรียญที่เรา เล่นไว้ใช้เล่นไอ้กันนำวอยนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเข้าไปฆ่ามันก่อนเลย เฮ้ย ข้างบนก็มีถุงมือธานอสว่ะ โอเค ไอเหรียญนี่มันก็จะเป็นเหรียญที่เอาไว้ใช้ โอเค นี่ไงมาแล้ว พูดถึงก็มาเลยเจ้า sister เราจะต้องไปจิ้มเจ้าตัว sister ก่อนนะ จิ้มเสร็จปุ๊บมันก็จะ drop อาวุธมาให้เราพร้อมกับออร่า ก็หวังว่าจะได้ออร่านะ ขอเป็นออร่าไฟอ่ะ เอาใช่ตัวนี้ป่าวะ ตัวนี้ป่าวะ เอาตัวนี้นี่หว่า อึ๊บ เฮ้ย นี่มันอาวุธนี่นี่หว่า เทนเน็ต เอ็นวอย อาวุธปืนจรวด
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
โอเค เป็นอาวุธที่ผมอยากได้อยู่พอดีเลย <laughs> หวังว่าจะได้ออร่านะ ขอออร่านะ เปอร์เซ็นต์น้อยๆก็ได้แต่ขอออร่า โอเค เดี๋ยวเราจะออกด่านแล้ว
Great work. I am pleased with
โอเค ก็ออกด่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมจะได้ออร่ากับเปอร์เซ็นต์ธาตุของอาวุธเท่าไหร่นะ ขอให้ได้เยอะๆก็แล้วกัน เปอร์เซ็นต์ธาตุไม่ไม่ขอแต่ขอเป็นออร่าติดมาด้วยก็ดี ขอออร่า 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 ขอออร่าได้ไหม โอเคมาละซิสเตอร์
From you, I took
ข้าเอาไฟมาจาก เจ้าไม่มี
Nothing makes me happier than burning away anyone who might want to harm
อาวุธอะไรที่ ทำให้ ข้ามี ความสุขไปกว่าการเผาผลาญล้างใครก็ตาม
Mister Parvos.
อะไรประมาณนี้อ่ะ ซิสเตอร์มันก็จะมาบ่น โอเค ตอนนี้ซิสเตอร์มันก็ได้มาปรากฏตรงนี้แล้ว วิธีต่อไปของเราก็คือเราต้องเข้าไปเล่นในด่านเหมือนกับ KUVA เลย
I do believe I make better
เรามันจะมี หมามันจะมีหมาของซิสเตอร์มาให้เราจิ้ม
Even my sister say so.
มั้ง เราก็เก็บ แต้มจากหมาไปจน
She should be dead already. No, sir. I'm moving on up.
จนซิสเตอร์มันออกมาแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมจะได้ไหม
Bet you wish you'd never done to me
ได้เปอร์เซ็นต์ยี่สิบแปด เปอร์เซ็นต์ นะส่วนออ
that bad thing you did.
ร่านี่คือไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้ออร่า ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอเค ไม่มีปัญหา ก็ผมน่าจะตัดนะ เพราะว่าเล่นมันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน เดี๋ยวเอาไว้ที่ว่าสัญลักษณ์ผมได้ครบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาอัดคลิปทีนึงแล้วกัน โอเค ตัดคลิป โอเค ก็ตัดภาพมาที่ตอนนี้ผมก็ได้ล่า KUVA เอ้ยไม่ได้ KUVA LICH ซิสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็แทงผิดไปประมาณสี่รอบได้มั้ง ก็ตอนนี้ก็รู้สัญลักษณ์ที่แท้จริงของมันแล้ว และตอนนี้ เจ้าตัวซิสเตอร์เนี่ยก็ได้ย้ายไปที่โหมดเรียวแจ็คเหมือนเดิมแล้วนะ ก็มันจะอารมณ์คล้ายๆเหมือนกับพวก KUVA Coda อะไรประมาณนี้แหละ เมื่อเราแทงจนครบสัญลักษณ์ มันก็จะย้ายไปที่โหมดนี้นะ ก็เดี๋ยวผมเล่นโซโล่ดีกว่า หรือเล่นกับเพื่อน เดี๋ยวอาเล่นกับเพื่อนแล้วกัน มันจะได้แบบไม่เหงาเกินไปนะ ก็ตัวละครที่เราจะเอาไปก็เดี๋ยวขอสลับแป๊บหนึ่งนะ เรเวแนนต์เจ้าเดิมเลย <laughs> เป็นตัวละครที่ไม่ต้องเขาเรียกว่ามี skill กัน damage ทุกอย่างนะ โอเค ส่วนปืนก็เอาฟรีลากไปแล้วก็เอาอะไรไปก็ได้นะ เพราะหลักๆคือเรายิงแค่นัดเดียวมันก็จอดละ โอเคมาเริ่มเล่นกันเลย เริ่มกันใหม่อีกทีหนึ่ง <laughs> ลองดูอีกทีได้ไหม เข้าใกล้คอปัสงั้นเหรอ โอเคปะ
I'm tired of running you around on the end of a stick. I am an important part of Mister Parvos's endeavors, and you are just a, a,
ทำไมรอบนี้ให้เราระเบิดไอ้ตรงนี้แต่วะ มันไม่ให้เราไปเล่นภารกิจหลักนะ
And Duders
เออแปลกเหมือนกัน
gonna die.
ภารกิจก็งงๆเหมือนกันนะนะ เมื่อกี้ให้เราเข้าไปเล่นภารกิจหลักเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่รอบนี้ให้เราจัดการป้อมปืนสองจุดแล้วก็ให้เราจัดการ
Deliver Mister Parvos's wrath
ยานยักษ์สองอันนะ
on trails of fire.
สองเราสองลำ
Fire!
Plasma, cartilage proliferators, silicone, double dose! Ugh. Sealing wounds.
เราจะเจาะไอร้อนมันเหมือนเดิมนะ โอเค ไอร้อนระเบิดปุ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวๆยานยังไม่นิ่ง ไอร้อนระเบิด โอเค ท่อ ไอเสียระเบิดสองอันละ
Make ready the next cruise ship. I farewell you with a kiss.
ศัตรูเข้ายานมาพังยานผมแล้ว <laughs> โอเค
Just a moment. I will self-repair.
ติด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 ชาร์จนานมาก
Hit him with those crackle snappers. I want to see that little tin ship scatter like stars.
ตอนนี้ยานเรากำลังจะพังแล้วพวกเรา
Plasma, cartilage proliferators, silicone, double dose! Ugh. Sealing wounds.
ลูกเรือ ลูกเรือบอก เฮ้ย เหนื่อยเหลือเกิน โอเค อีกยาน อีกลำหนึ่งอยู่ไหนวะ
Fill the sky with fighters like an angel choir.
โอเค เจอแล้ว
Sing!
อยู่ไหนวะ โอเค อยู่ตรงนี้นะ โอเค มีเพื่อนเข้ามาจอยครับ ดีเลย จะได้ไม่เหนื่อย <laughs> ภารกิจ Warframe มีเป็นร้อยภารกิจ <laughs> จำไม่ได้ทุกภารกิจหรอกนะว่าจะเล่น ว่าตรงนี้ต้องเล่นยังไง <laughs> โอเค เพื่อนเข้ามาจอยแล้ว แรงสูงอยู่นะ
Deliver Mister Parvos's wrath on trails of fire!
Legendary ห้า เลย
Fire!
โอเค เรียบร้อย ตานี้ไม่น่าเฟลแล้วเพื่อนมาช่วยแล้ว
Pack lots of burly men into a cruise ship and send it on over.
แต่ก็ไม่แน่นะ บางทีมันอาจจะให้เราฆ่าบอสเลยก็ได้ อยู่ๆก็ดัน ดันไปให้เล่นภารกิจเฉย <laughs> แปลก คือเล่นแต่ละทีก็แปลกๆเหมือนกันนะ บางทีก็ให้ฆ่าบอสเลย บางทีก็ให้เล่นภารกิจก่อนฆ่าบอส ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน งง นี่ไงมันให้เราฆ่าบอสเลยเออแปลกเว้ยเมื่อกี้ทำไมให้เล่นภารกิจหลักก็ไม่รู้ให้เล่นภารกิจย่อยเพื่อทำไม
This Sister Vala Glarion. Dispatching fleet to support.
ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
We stand with you.
เออแปลก ธรรมดามันก็ควรจะเป็นอย่างนี้นะ
You can't be here.
แต่อยู่ๆก็ดันให้ไปเล่น ภารกิจ
How can you be here?
เฉยเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ไอ้ตอนที่เข้าไปในยานภารกิจอะ
Oh, this is all gone wrong.
มันให้เรา เขาเรียกว่ามันให้เราเล่นก่อนหรือไงยังไง ก็งงเหมือนกัน
Things are gonna change around here.
คือปกติมันก็คือผมเล่น
Oh, indeedy duty and yes, sirree.
ประมาณสิบสิบครั้งยี่สิบครั้งมันก็ให้เราฆ่าบอสเลยนะ
Things are gonna change.
อยู่ๆมันก็ให้เราเล่นภารกิจก่อนเอองง
It just breaks my heart to have to do this.
โอเค ดูเหมือนจะ เป็น sister ของผมนะ
Spectres, stand by my sister and shield her from all harm. Spectres down. This must now be your final stand, sister.
โอเคให้เราจัดการ Spectre ก่อนนะ โอเคเรียบร้อย
I'm so proud of you. But you need to be quiet now.
ข้าภูมิใจ ในตัวเจ้ามาก ขอโทษได้น้องสาว พี่ fail ไปภารกิจหนึ่งแล้วพี่จำเป็นต้องจังกะกำจัดน้อง
Oh, fuck you, you fucking fuck fucker!
เอือ โอ้โหด่าเลยนะ ไอเวนเอ้ย ไอเวนเอ้ย <laughs> fuck you
Tenno. That will prove to be a
F U F U F U เลย <laughs> นิสัยของพวก
very costly
Sister มันก็จะ
mistake.
แตกต่างกันด้วยนะแต่ละตัวลาเบล่า
Turn around. Get back on your little spaceship and leave.
อันนี้เป็นของเพื่อน เฮ้ย ของเพื่อนแม่งได้ออร่าด้วยอะโคตรเท่เลย
Right now. Well,
เป็นออร่าของธาตุไฟนะ
hey there, sweetie.
ผมยังไม่เคยได้เลยแม่ง
Any last
ดวงไม่ค่อยดีเลย
mucking words?
Sister, your desire has been rewarded with protection from Brother Parvos.
โอเคเรียบร้อยอะ
Deploying specters.
เนี่ยออร่าเนี่ย เป็นออร่าของของธาตุไฟนะ
May they be your shields. You stand undefended, sister.
เพื่อนแม่งโคตรโชคดีเลยที่ได้
Show them how hard we can fight.
I would kill for a cryotic cocktail right now. I'm gonna do that to your favorite floof and make you watch. You're a loser. You'll always be a loser. Ugh.
Very well, Tenno. You have my attention. So be it.
อันนี้คือเกมบั๊กเหรอ โอเคให้ไปให้ไปทางออกแล้วแต่เราวาร์ปไปได้ไหมไม่ได้ ต้องไปใกล้ๆทางออกถึงจะวาร์ปได้นะ โอเค และนี่ก็คือวิธีการล่า Sister นะ ก็มันก็จะทุลักทุเลนิดนึง <laughs> อะไรก็ไม่รู้ อยู่ๆให้ไปเล่นภารกิจก่อน แล้วให้มาสู้บอส แล้วพอเล่นไม่ผ่านลืม กลับมาครั้งที่สองให้มาสู้บอสเลย เออแปลก ซึ่งของรางวัลที่เราจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น holo key หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่าโอเค เพื่อนกดให้เราละ ใช่ไหม เราจะได้ holo key ประมาณอันหนึ่งมั้ง ถ้าจำไม่ผิดอะ ได้ holo key ป่ะ
Mission complete. Excellent work, Tenno.
holo key ที่ได้มันก็จะขึ้นอยู่กับตามจำนวนคนที่ลงเล่นด้วยนะ โอเค ได้มาสองอันนะ ถ้าเล่นสี่คนก็ได้ประมาณสี่อันต่อรอบ ก็ก็ไม่เท่าไหร่นะ ชิวๆ ชิวๆเลยบอกตรง <laughs> โอเค เราก็ออกจากด่านไปเลย เราก็จะได้อาวุธ Tenet ของ Sister เป็นที่เรียบร้อยนะ เราก็จะได้จดหมายที่ส่งมา ก็จะได้เป็นน้องหมาของ Sister หนึ่งตัว เป็นหมาที่ข้างกายของ Sister แล้วก็เป็น ปืน Tenet Envoy ที่เรา หามาตอนแรก ซึ่งผมจะยังไม่ได้ ผมก็ล่าไปหลายตัวอยู่นะ ก็หมาหมาสายพันธุ์ของ Sister ก็จะมีประมาณสามสายมั้งใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด หรือสี่สายวะ มันมีกี่สายกันแน่เนี่ย จำไม่ได้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าสายนะ แล้วก็เป็นอาวุธ Tenet อันนี้มา โอเคก็ต้องจบไปกันแล้ว แล้วก็สำหรับคลิปเกม Warframe กับการล่า Sister Tenet อาวุธเซนอาหาอาวุธ Tenet ล่า Sister อะไรประมาณนี้ก็คลิปมันก็จะ ทุลักทุเลนิดนึง <laughs> บอกตรงๆ ไอ้สองคลิปแรกเล่นไปคือแบบโอเคเลย แต่พอมาคลิป Sister นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะ วุ่นวายมาก โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่ขย้ำไลค์ ขย้ำซับ แล้วก็ขย้ำแชร์กับ channel ของผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม